เป็นไปได้ยังไงครับ ใน 1 วัน ผมนำวิดีโอขึ้นช่อง YouTube 6 ช่องนะครับ วันนี้ครับวันที่ 6 มกราคม 2569 ครับ ปีใหม่ครับ อาจารย์แดงอายุ 55 ปี ทำวิดีโอภาคปฏิบัตินะครับ หมายความว่าทำเสร็จแล้วอัพวิดีโอขึ้นไปที่ช่อง YouTube ของตัวเองต่างๆ ถึง 6 ช่อง ในวันนี้นะครับ ปกติสมัยก่อนเนี่ย1วิดีโออาจจะ ใช้เวลา 1 วันเต็มๆ หรือ 2-3 วันถึงจะได้ 1 วิดีโอ แต่วันนี้ครับเป็นวันแรกเลยครับที่ทำได้ตื่นเต้นแล้วก็นำมาเล่าให้พวกเราฟังว่าทำได้อย่างไรของคนอายุ 55 ปีแล้วโดยใช้ AI มาช่วยครับ ช่องด้านซ้ายบนเป็นช่องช่างภาพที่เพิ่งเริ่มทำได้ไอเดียมาล่าสุดเลยครับ สร้างสรรค์ภาพแบบมืออาชีพทั้งภาพถ่ายและวิดีโอด้วย AI นะครับ ส่วนด้านขวาบนครับเป็นงานที่ทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยด้วย AI ทั้งสิ้นครับ ไม่ต้องเลือกภาพครับ เมื่อก่อนเราต้องมาหาภาพให้เหมาะกับเรื่องราว ตอนนี้ AI generate หรือสร้างภาพวิดีโอมาให้ตรงกับเรื่องราวเลย ไม่ต้องไปนั่งคอยหาซื้อในสต็อกต่างๆ ไม่จำเป็นเลยครับ เพราะว่า หัวข้อเนื้อหาที่พูดและเรื่องราวมันตรงกัน แถมเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ เป็นไทยก็ได้ คือช่องด้านขวาบนนะครับ ส่วนด้านซ้ายเป็นช่องที่เกี่ยวกับเกษตรนะครับ มีพรีเซนเตอร์ของตัวเองครับ ชื่อว่าสาว AI ทดลองทำมาหลายเดือนแล้วครับ ตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับนำวิดีโอขึ้นให้ข้อมูลความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ประกอบกับความรู้พื้นบ้านของเกษตรกร นี่ก็ทำได้ครับ ทั้งหมดนี้ผมทำคนเดียวด้วยตัวคนเดียวทั้งหมดเลยนะครับ ด้วย AI ช่วยครับ ขออภัยครับ มี AI เป็นผู้ช่วยเป็นลูกน้อง แล้วก็ยังมีอีกหลายช่องครับ อย่างช่องด้านนี้ก็เป็นจินตนาการแบบสุดๆไปเลยนะครับ ที่ AI สร้างมาให้ทั้งหมด และอีกอื่นๆอีกมากมายนะครับ ช่องเกี่ยวกับด้านเกม แล้วก็สร้างเรื่องราวให้ความรู้ด้าน IT ทั้งหมดนี้ครับ ผมนำขึ้น 6 วิดีโอ ได้เป็นครั้งแรกตั้งแต่เกิดมาเลยครับ ไม่เคยทำได้การนี้คือนำวิดีโอขึ้นได้ถึง 6 ช่องพร้อมกันในวันเดียว แล้วในอายุขนาดนี้ด้วยครับ หลายคนที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันโบกมือลา ไม่เรียนรู้ต่อหรือยอมแพ้ หรือรู้ AI เพียงแค่สร้างภาพเป็นสร้างวิดีโอได้แต่สร้างเป็นคอนเทนต์ยังไม่ได้ สร้างแล้วนำขึ้นเรื่องราวจริงๆจังๆยังไม่ได้นะครับ แค่มาให้กด ให้โพสต์ให้ไลค์กันดูเฉยๆแต่ตอนนี้ผม สร้างเพื่อมาเป็นเรื่องราวผลิตคอนเทนต์แบบที่เรียกว่า ปริมาณมากๆเชิงพาณิชย์ได้ เป็นคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์คุณภาพนะครับ มีเรื่องราวมีคอนเซ็ปต์มีไอเดีย ทั้งหมดนี้ครับ ถ้าคิดเป็นมูลค่าผมไม่ได้อบรมในราคาหลักพันแล้วนะครับณตอนนี้เนี่ยราคาสูงกว่านั้นมาก แต่ไม่ได้เปิดสอนครับ เพราะว่าไม่มีเวลาเท่าที่ควรยกเว้น คนสนใจจริงๆนะครับจึงค่อยมาพูดคุยกันจะเรียนรู้นะครับแต่มีกรณีพิเศษก็คือลูกศิษย์ชาว OHOphoto ทั้งหมดนะครับ ที่รู้จักอาจารย์แดงก็วันที่ 11 เดือนนี้เลยครับ 11 มกราคม 2569 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มผมจะนำกระบวนการทำงานล่าสุดเลยครับล่าสุด โชว์ให้ดูว่าผมทำงานอย่างไรกับ AI ที่เรียกว่าเป็น AI Automation ไม่ใช่ AI ที่ต้องมาคอยบอกว่าคุณเป็นใคร มานั่งกำหนดบทบาทผมต้องการอะไรลูกค้าผมคือใครขอภาพอย่างนี้ นั่นคืออดีตครับนั่นคือ Prompt Engineer ที่ คนธรรมดาเขาใช้กันแต่มืออาชีพครับเขาผลิต prompt หมื่นหรือแสน prompt พัน prompt ร้อย prompt ได้ ด้วยคำสั่งเพียงชุดเดียวหรือเซตเดียวก็ได้เรื่องราวออกมาเลยนี่คือ โลกที่แตกต่าง มากมายครับผมเรียนรู้ AI มา2ปีจริงจังก็ประมาณเกือบ1ปีที่ผ่านมาแล้วก็ <coughs> ขออภัยครับภาคสดนะครับเสียงสดนะครับ แล้วก็พัฒนาความรู้อย่างลึก ต่อเนื่องนะครับต้องบอกว่าอย่างลึกก็คือมุ่งมั่นหมกมุ่นเลยครับนั่งแกะนั่งค้นนั่งหา ดูว่าอะไรมากมายข้อระวังครับวันนี้หลายๆคน เวลาเห็น AI เนี่ยอย่าเพิ่งรีบมองหาจุดดำบนกระดาษขาว บางคนเห็นโอ้โหจุดนี้ไงจุดนี้ไงลืมดูว่ากระดาษขาวเป็นเต็มแผ่น คุณเห็นจุดเล็กๆจุดเดียวคุณมองข้ามความขาวสะอาดอีกมากมายนี่คือสิ่งที่ผมทำครับ ผมมองหาสิ่งที่อยู่โดยรอบ รู้ครับว่า AI มันมีความบกพร่องผมไม่สนใจตรงนั้นครับผมมองว่า มันทำอะไรได้บ้างกับส่วนขาวสะอาดส่วนที่เหลือและก็นำมาสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆประมาณนี้นะครับถ้าใครว่างชาวโอโหนะครับก็ ทักไลน์อาจารย์แดงได้นะครับทักไลน์อาจารย์แดงได้หรือทักแชทก็ได้ครับถ้าเป็นเพื่อนทาง Facebook นะครับส่วนกรณีอื่นๆนั้นนะครับท่านที่ตั้งใจจริงสนใจจริงนะครับก็ค่อยไปเรียนแบบนี้ค่าใช้จ่ายกันนะครับแต่ยกเว้นครับชาว OHOphoto ไม่บ่อยนะครับผมไม่ได้อบรมอย่างนี้ไปบ่อยนะครับและไม่ได้อบรมด้วยครับโชว์ให้ดูครับไม่ได้อบรมไม่ได้สอนอะไรมาโชว์ให้เห็นให้ดูกันดังนั้นครับถ้าวันอาทิตย์นี้นะครับ11อาทิตย์ที่11มกราคม1ทุ่มถึง2ทุ่มทางกลุ่ม LINE ออนไลน์เท่านั้นนะครับใครใช้ Google Meet ไม่เป็นอย่าเพิ่งเข้านะครับต้องไปฝึกให้เก่งก่อนนะครับในระหว่างอบรมโทษทีในระหว่างที่เรียนผมไม่สามารถบอกได้นะครับอาจารย์ผมไม่มีเสียงอาจารย์ผมไม่มีรูปต้องเรียนรู้ก่อนนะยังไงก็ฝากนิดนึงครับเข้าใจกันดีครับเป็นผู้ใหญ่แต่ควรจะเรียนรู้ก่อนเข้ามาในการเรียนครับถ้ามาทักกันในระหว่างเรียนว่าผมไม่ได้ยินเสียงเสียงผมได้ยินไหมอะไรอย่างเงี้ย มันจะเสียเวลาครับผมให้เวลา1ชั่วโมงเป็นเวลาที่มีค่าสูงสุดนะครับดังนั้นครับชาว OHOphoto นะครับถ้าสะดวกอาทิตย์นี้ เจอกันครับ ย้ำนิดนึงครับว่าคนสูงอายุ <laughs> สวหลายๆคนนะครับ ท่านมีองค์ความรู้มากมายมหาศาลเลยถ้าเอามาต่อยอดกับ AI ได้เนี่ยจะเกิดพลังอย่างยิ่งใหญ่ครับ หลายท่านหลายคนเจอแล้วบอกว่าโบกมือแล้วยอมแพ้แล้วบางคนบอกว่าใกล้เกษียณแล้วก็มีครับน่าเสียดายมากๆครับที่ความเก่งความเชี่ยวชาญ ทิ้งไปไม่นำมาต่อยอดกับ AI นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สะดวกเจอกันนะครับผม ขอบคุณครับ Happy New Year ครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม